เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูน้ำจุลินทรีย์รดฟางให้วัวที่เราใช้น้ำเดิมๆนะครับต่อยอดมา3ครั้งแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ ก็พาพี่น้องมา ดูน้ำจุลินทรีย์ที่ผม ใช้สำหรับรดฟางให้วัวนะครับโดยผมใช้น้ำเดิมๆนะครับเพียงแต่เติมน้ำใส่ให้เต็มถัง นะครับแล้วก็สลับใช้กันนะครับ ซึ่งเป็นถัง200ลิตรนะครับผมทำมา3ครั้งต่อยอดน้ำเดิมๆนะครับเขาก็ยังเป็น เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูว่า น้ำจุลินทรีย์ที่เขาเป็นจะมีลักษณะอย่างไรนะครับซึ่งผมหมักเอาไว้ ก็ประมาณเกือบ21วันนะครับเพราะว่ากว่าจะใช้ น้ำแต่ละถังนะครับ หมดนะครับ ก็วันนี้เพิ่งเปิดใช้วันแรกนะครับก็เลยพาพี่น้องไปดูให้เห็นชัดๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องเราก็ทำไว้ข้างๆคอกวัวนี่แหละครับใต้ร่มไม้ นะครับก็เป็นร่มไม้เพิ่งปลูก ได้ประมาณครึ่งปีนี่แหละครับ เดี๋ยวจะเปิดให้พี่น้องดูนะครับ สองถังนี่นะครับ ใช้ทั้งปีนะครับเวียนใช้ตลอดเพราะว่าเรามีหัวเชื้ออยู่แล้วนะครับพี่น้อง นี่แหละครับหากว่าพี่น้องอยากจะทำผมแนะนำให้ทำสองถังลักษณะนี้นะครับ จะได้ใช้ทั้งพืชทั้งผักทั้งนาข้าว นะครับ จะต่อเนื่องเลย เดี๋ยวพาพี่น้องเปิดดูนะครับน้ำจุลินทรีย์อันนี้ผมใช้ทางโน้นหมดแล้วมาใช้ทางนี้ นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ก็ เป็นจุลินทรีย์นะครับ จะมีลักษณะเป็นฟองสีขาวยักษ์ลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง ทีนี้เวลาเราเอาไปใช้นะครับ เราก็ นี่แหละครับใช้บัวรดน้ำนะครับ เอาไปผสม รดพืชผักก็ได้นะครับ เพราะว่ากว่าถังนั้นจะหมดถังนี้ก็เป็น นี่แหละครับพี่น้อง ต้องรู้จักวิธีการบริหารให้มันต่อเนื่องนะครับ อันนี้ผมใช้สำหรับรดฟางให้วัวนะครับ เพิ่ม แร่ธาตุสารอาหารให้วัวพี่น้องให้ไปดูใน Google นะครับว่าน้ำหมัก มีประโยชน์อะไรบ้างให้ไปดูในนั้นนะครับพี่น้อง ผมไม่สามารถที่จะบรรยายได้นะครับมีประโยชน์จริงๆนะครับ แล้วเราก็มารดฟางให้วัวนะครับนี่แหละครับ วัวของสุดาฟาร์มนะครับ ผมเริ่มเลี้ยงไม่เยอะนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวเมีย4ตัว เลี้ยงเพื่อให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับว่าการเริ่มต้นแบบคนจนๆหรือคนมีทุนน้อย นะครับ เริ่มต้นแบบไหนดีนะครับ นี่แหละครับรสลักษณะนี้ ฟางเขาจะนิ่มมีกลิ่นหอม พอดีวัวผม ทำล็อกละตัวนะครับพี่น้อง ทำลักษณะนี้นะครับประหยัดต้นทุน นี่ครับวัว ใหญ่มากนะครับพันธุ์พื้นบ้านแต่ก็ใหญ่ ยอมรับว่าใหญ่จริงๆหน่วยก้านดี นะครับ นี่แหละครับพี่น้องรดฟางให้วัว นี่แหละครับ คือโปรตีนในฟางเนี่ยมีประมาณ 1-2% นะครับ นี่เรารดตัวนี้ให้ คือผมรดฟางลักษณะนี้ให้เขากิน1 ปีแล้วนะครับพี่น้องครับ จนวัวเขาชินหมดผมสังเกตดูหากว่าวันไหนผมไม่ได้รดนี่ ฟางจะไม่ลดนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะแยก ตัวนี้ออกจากลูกเขาก่อน มันมาแย่งกินทางโน้นหมดไอ้นี้มันท้องวัวตัวนี้ท้องมันกินจุมากนะครับพี่น้อง ถอยถอยถอยออกออก ก็พี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่น้องไปดูจุลินทรีย์ที่เราขยายสำหรับรดฟางให้วัวนะครับ ว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับ นี่แหละครับ ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ